อย่าพึ่งนะพี่ริววันนี้พี่ริวจะมาโชว์ปอกไข่ ซิดาพี่ริวโชว์ปอกไข่หน่อย เออทำยังไงลูก ทำยังไง ทำยังไงครับเอาไข่ทุบกันเอาไข่สองอันทุบกัน ทุบกันปึ้งปึ้งปึ้งทุบใส่นี้ทุบ ปึ้ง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 ว้ายไม่ใช่ทุบแบบนั้น เอาไข่ทุบกันเอาไข่สองอันทุบกัน ไปให้คุณปู่สอนปะเดินไปเออเอาไข่ใส่ให้คุณปู่สอน ไปให้คุณปู่สอนเอาไข่สองอันทุบกัน เออ เอาไข่สองอันทุบกัน เออให้ปู่สอน นี่ปึ๊บ
อันนี้ปอกลง
พี่ริวนั่งลงนั่งลงปอกนั่งลงปอกเออ
อ่ะ
นั่งลงปอกนี่ ปอกสิปึ๊บเออ
แกะเปลือกแกะเปลือกลง
แกะออกลูกแกะเปลือกออก โอเคแตกแล้วใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้แล้วพี่ริวก็ปอกเอานี้ใส่
มา
แล้วพี่ริวก็ปอกลูก
มาแกะแข่งกับปูมา
นี่
แกะแข่งกับปูลง
เออเก่งมาก
ไข่ติดเปลือก
ไข่ใหม่อ่ะพ่อ
อืม แม่ต้มไม่นาน
ครูครับ
ครับ
ดีกู
แกะแล้วลูกแกะมาแกะโชว์แม่
ครูครับ
ครับ
ดีกู
Very good
โอ้ยพูดโอ้โห ปู่ก็ไม่ได้ยินมัวแต่ฟัง
แหมจะต้องให้ชมนะนี่เออโอ้โอ้โอ้กระดิกนิ้วกระดิกนิ้วเก่งมาก พี่ริว bye bye มามี่ก่อนปอกไข่ก่อนนะครับ